สำหรับในหน่วยนี้เราจะมาเรียนเรื่องการแทรกตาราง การแทรกตารางสามารถทำได้โดย ไปที่เมนูแทรก จะสังเกตได้ว่ามีเมนูตารางอยู่บริเวณด้านล่างเมนูแทรกให้คลิก จากนั้นจะสังเกตได้ว่ามีพื้นที่เป็นช่องสี่เหลี่ยม เราสามารถสร้างตารางได้ไม่เกิน 10 คูณ 8 สำหรับในการสร้างตารางด้วยวิธีอย่างง่ายนี้ หากเราต้องการสร้างตารางที่มีขนาดเกิน 10 คูณ 8 ให้เราคลิกที่ปุ่มแทรกตารางบริเวณนี้ เมื่อคลิกแล้วจะปรากฏหน้าต่างแทรกตารางขึ้นมา ในกรณีนี้เราสามารถกำหนดจำนวนคอลัมน์และจำนวนแถวได้ตามที่เราต้องการ โดยอัตราส่วนความกว้างเราก็สามารถกำหนดได้ เช่น เราต้องการความกว้างคงที่ ปรับพอดีขนาดกับเนื้อหา หรือปรับพอดีอัตโนมัติกับหน้าต่าง จำนวนคอลัมน์ในที่นี้เราจะใช้ 3 จำนวนแถวเราจะใช้ 3 เช่นกัน คลิกตกลงเพื่อแทรกตาราง สำหรับการใส่ข้อความ เราสามารถคลิกช่องตารางที่เราต้องการใส่ข้อความ จากนั้นพิมพ์ข้อความจากแป้นพิมพ์ได้เลย การแทรกตารางมีลูกเล่นหรือเอฟเฟกต์ต่างๆ เช่นกัน โดยจะอยู่บริเวณด้านแถบบนของเมนู เราสามารถเลือกได้ โดยเราสามารถปรับรูปแบบเอฟเฟกต์ต่างๆของตารางได้ด้วยการเพิ่มแรงเงา สีปากกา เส้นขอบ รูปแบบของขอบ เป็นต้น นี่คือการแทรกตารางในโปรแกรม Microsoft Word 2013